เก่งที่สุดเลยล่ะ
พร้อมนะ
เอาละโอ้ยกวินยิ้มแฉ่งเลยนะ
คุณหมอคะอยากให้คุณหมอช่วยพูดถึงงานเปิดตัวในวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ PROMOM ก็จัดงานแถลงข่าวเป็นครั้งแรกค่ะ เปิดตัวพรีเซนเตอร์นะคะคุณศรีริต้าและก็น้องกวิณท์ค่ะ
กวิน คะ
สำหรับตั่วผลิตภัณฑ์เรามันมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างคะ
เราคิดไม่เหมือนคนอื่นค่ะ เรามีจุดเริ่มต้นที่ไม่เหมือนคนอื่น เราคิดที่จะให้เด็กไทยเนี่ยได้เติบโตเต็มศักยภาพในทุกๆด้าน เราก็มาดูว่าเป็นด้านไหนบ้างนะ แล้วเราก็หาทุกสารอาหารเลยค่ะ ที่มันเต็มทุกกลไกของด้านนั้นๆมา
เห็นว่าเรา
จะไม่เหมือนคนอื่นที่เริ่มต้นด้วยว่า เอ๊ะ มีสมมติว่าเป็นเรื่องสมอง จะมีอันนี้พัฒนาสมองก็เป็นสิ่งนั้น แต่ของเราก็คือจะคิดให้มันครบจริงๆ เพราะเราเชื่อว่าวัยเด็กเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่กำหนดศักยภาพของคน เราก็เลยให้ความสำคัญกับวัยเด็กมากๆค่ะ แล้วก็อยากให้พอน้องกินของเราเนี่ยเราก็เติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพจริงๆค่ะ
สำหรับสามตัวของผลิตภัณฑ์มันแยกเป็นอะไรยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็จะมีเรื่องของความสูงนะคะ เรื่องของภูมิคุ้มกัน แล้วก็เรื่องของสมองค่ะ
อืม
กับการเลือกพี่ศรีริต้ากับน้องว่าเป็นพรีเซนเตอร์ทำไมถึงต้องเป็นพี่ศรีริต้าคะ
อ่าพอพี่ศรีริต้าพอคุณศรีริต้าเป็นตัวแทนของ
ยืนก่อนเร็ว
คุณแม่ที่
ยืนก่อนเร็วหายไปไหนแล้ว
เลี้ยงลูกได้ ประทับใจหมอละกันค่ะ ประทับใจหมอมากๆ แล้วก็ น้องกวินก็เป็นตัวแทนของน้องที่แบบฉลาดสมวัยนะคะ พัฒนาการดี แล้วก็คุณศรีริต้ากับน้องกวินก็เป็นลูกค้าที่ใช้ PROMOM มา แล้วก็ประทับใจกับผลลัพธ์ค่ะ
แล้วพี่ริต้าคะ
อ่ากวินสวัสดีครับทุกคนก่อน
สวัสดีค่ะทุกคน
กวินรักทุกคนครับ
กวินรัก
อ้าวหายไปไหนล่ะ ใช่ไหมคะค่ะก็ประทับใจค่ะประทับใจมากๆในตัวสินค้านะคะแล้วก็
พี่ริต้ากับการ
ริต้าชอบที่คุณหมอเป็นคุณหมอหัวใจแม่เป็นคุณหมอที่มีลูกเหมือนกับเราแล้วคนที่เป็นเป็นคุณแม่เนี่ยก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกอยู่แล้วแล้วคุณหมอก็ตั้งใจแบบคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่ใส่ active ที่ จำนวนมากที่แต่ว่ามันมันดีมากๆเลยอะค่ะพอตอนเราไปอ่านศึกษาข้อมูลแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเนี่ยได้รับการวิจัยรองรับแล้วว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็รวมถึง active ต่างๆที่เหมาะสำหรับเด็กจริงๆไม่ว่าในช่วยในเรื่องการโตนะคะช่วยในเรื่องสมาธิดีช่วยในเรื่องภูมิคุ้มกันแล้วก็การนอนหลับสบายแต่ว่าเป็นสามสิ่งที่สำคัญมากๆเลยแล้วก็คุณหมอก็มีครบทุกอย่างเลยค่ะแล้วที่สำคัญเลยกวินชอบมากๆด้วยรสชาติที่ทานง่ายกวินชอบ PROMOM ไหมครับชอบครับกินทุกวันเลยใช่ไหมครับ กวินบอกก่อนกวินทานทุกวันเลยครับ
อ๋อ
พี่ริต้าคะพอพอได้ให้น้องได้ทดลองทานมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นยังไงกับน้องบ้างอะคะ
อ้าว จะไปไหน รอมามีแป๊บนึงก็คือเอิ่มในเรื่องหลับสบายค่ะ
อืม
คือกวินเนี่ยจะนอนเร็วนะคะ แต่ว่าจะมีช่วงแรก ๆ ที่เขาจะชอบตื่นกลางดึก
อืม
อย่างตัวกล่องส้มเนี่ยก็จะช่วยให้เขาหลับสบายหลับยาว แล้วก็ตื่นมาสดใส นะคะ แล้วก็มีสมาธิในการเรียน เพราะว่าทุกอย่างเพราะว่าทุกวินาทีของเด็กเนี่ยมันมีค่ามากๆเลย เพราะว่าสมองของเด็กเนี่ยพัฒนาตลอดเวลาเลยอะค่ะ เราก็อยากให้เขาแบบพัฒนาได้เต็มที่ แล้วก็มีสมาธิในการเรียนรู้ได้ตลอดเวลาค่ะ
คุณหมอคะณปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของเราจัดจำหน่ายทางช่องทางไหนบ้างคะออฟไลน์หรือออนไลน์ยังไงบ้างคะ
ณปัจจุบันค่ะส่วนใหญ่เราเข้าช่องทางเราจัดอ่าเราจัดจำหน่ายหลักที่ช่องทางออนไลน์ค่ะแต่หลังจากเปิดตัวพรีเซนเตอร์คุณศรีริต้านะคะ
อืม
เราก็กำลังกระจายเข้าสู่ออฟไลน์ค่ะ ทั้งโรงพยาบาลร้านขายยานะคะ ร้านแม่และเด็กทั่วประเทศค่ะ
ค่ะงั้นต้องให้พี่ริต้าฝากผลิตภัณฑ์ดีๆหน่อยค่ะ
ค่ะ กวิน กวินฝาก PROMOM นะครับ
ฝากตัวมัมนะคะ
ก็ขอฝาก PROMOM ด้วยนะคะสำหรับคุณแม่นะคะที่เอิ่มรักในตัวลูกมากๆ แล้วก็อยากสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกนะคะลิต้าก็แนะนำตัว PROMOM เลยค่ะ ก็มี สาม กล่องที่กวินทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องม่วงกล่องส้มแล้วก็กล่องเขียว ก็ช่วยในเรื่องการเติบโตความสูงนะคะ แล้วก็ภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็เรื่องการนอนหลับสบายแต่ว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย แล้วกวิน <laughs> ไม่สุขไม่อยู่สุขเลยค่ะ ตอนนี้กำลังซุกซนเลยค่ะก็ก็เนี่ยค่ะแต่ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆ
ค่ะ
ให้กับคุณแม่นะคะค่ะ
โอเค ค่ะเดี๋ยว insert แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ ยิ้มยิ้มให้ทางนู้นได้ไหมยิ้มทางนู้นบ้างยิ้มให้ทางนี้ โอเค ร้อนใช่ไหม
เห็นกวินชัดไหมคะ
เห็นไหมเนี่ยหรือให้หมามีอุ้ม อึ๊บ โอ้โห ยิ้มเลย bye bye กล้องด้วย bye bye เอาไม่เอาหันทางนี้ก่อนสู้ตายยังไงอย่างนี้เปล่า อีกทีนึงอีกทีนึง กล้องไหนมองครบทุกกล้องไหนใครใครยกมือสู้ตายเปล่า send kiss ยังไงล่ะ send kiss ยังไง ยิ้มด้วยได้ไหมหัวเราะยังไง ที่เวลามามีสอนหัวเราะอะ <laughs> ร้อนมากเลยใช่ไหมโอเค bye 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 นะคะ
Welcome to Star Society.